เดือนเต็มนะครับที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบขึ้นครองราชย์มานะฮะ อาจารย์เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างใน ในตัวสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยหลังจากที่มีกษัตริย์พระองค์ใหม่นะฮะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจหรือแม้แต่เรื่องของพระราชจริยวัตรของพระองค์นะฮะในขณะนี้ก็มี มีประเด็นที่ ได้รับความสนใจกันค่อนข้างมากนะฮะโดยเฉพาะในสื่อต่างประเทศหรือว่าในสังคมต่างประเทศซึ่งแน่นอนหลายๆเรื่องประเทศไทยพูดไม่ได้
สิ่งที่สังเกตมาคือพฤติกรรมของกษัตริย์คนใหม่
อืม
นะแต่ว่าผมมองว่าเรื่องของอำนาจเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงก็อย่างที่
อืม
คุณจอมคงรู้นะคือผมมองว่า สถาบันกษัตริย์ไทยเนี่ยเป็นเป็นเครื่องใช้ของ ทหารของข้าราชการชั้นสูงแล้วก็ไม่ไม่ได้มีอำนาจอยู่ในตัวเอง นะ แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือพฤติกรรมของของกษัตริย์ คนใหม่ อย่างเช่นนะฮะเรื่องของการที่จะไปแจกปริญญาแล้วก็ให้นักศึกษาเนี่ยรอจนถึงเที่ยงคืนแล้วตัวเองก็เดินต๊อกๆมา มีหมาเดินตามอะไรทำนองนี้แล้วก็ไม่มีการไม่มีคำขอโทษนะว่านะปล่อยให้คนรอคือมองว่าตัวเองทำอะไรก็ได้ นะคือไม่ไม่มี ดูแล้วเนี่ยคือมันมันเข้ากับพฤติกรรมอื่นๆอย่างเช่นในสมัยก่อนที่ ที่กินข้าวกับ คนสำคัญจากต่างประเทศทูตสหรัฐทูตประเทศอื่นแล้วก็ปล่อยให้หมาเดินบนโต๊ะแล้วก็เลียจานของผู้หลักผู้ใหญ่จากต่างประเทศคือพูดตามตรงกษัตริย์คนนี้เนี่ยไม่รู้จักการเคารพคนอื่น
อืม
แล้วไม่สนใจจะเคารพคนอื่น แล้ว ไม่สนใจในเรื่องของการบริหารบ้านเมืองด้วย คือ ถ้าใครสนใจการบริหารบ้านเมืองเนี่ยสิ่งที่เขาจะเข้าใจก็คือว่า เราจะต้องมีการสร้างความชอบธรรมในสายตาของพลเมือง ทุกอย่างที่กษัตริย์คนนี้ทำเนี่ย เป็นเรื่องตรงกันข้ามก็คือทำให้คน นะมองว่าคนนี้ไม่มีความชอบธรรมบางคนอาจจะเฉยๆบางคนอาจจะคิดในใจแต่ไม่พูด แต่ว่ามันไม่ผมมองว่าตอนนี้มันไม่มีอะไรที่ทำสร้างความชอบธรรมให้ให้ตัวเองแต่เขาไม่แคร์เรื่องนี้ เพราะว่าเขารู้ว่ายังไงไงเนี่ยทหารก็จะเอาเขาไว้นะไม่มีการปลดออก
อืม
แล้ว เอ่อคือมันก็มีอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่ามันมีการเปลี่ยน บางวรรคในรัฐธรรมนูญ หรือว่าการโยกย้ายไล่ออก ข้าราชการบางส่วนแต่ว่าสิ่งที่เรา ควรจะคำนึงถึงก็คือว่าเรื่องที่ผมพูดถึงเมื่อกี้เรื่องของการเปลี่ยนรัฐธรรมนูญเรื่องของการ โยกย้ายข้าราชการบางคนเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องในวังเท่านั้น
อืม
นะคือพูดพูดง่ายๆก็คือเรื่องชีวิตส่วนตัวของเขา
อืม
มันไม่ได้เกี่ยวกับ เรื่องของการบริหารประเทศชาติไม่ได้เกี่ยวกับนโยบายเศรษฐกิจไม่ได้เกี่ยวกับนโยบายสังคมไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองระหว่างประเทศฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่า นะ กษัตริย์คนใหม่ก็ไม่ต่างจากกษัตริย์ภูมิพลก็คือไม่มีอำนาจในเรื่องการเมืองจริงๆ แต่ว่า
อืม
ทหารและผู้มีอำนาจจริงเนี่ยปล่อยให้เขานะมีอิสระในเรื่อง ภายในวังหรือว่าเรื่องพฤติกรรมของเขา
อืม
แล้วคือบางคนก็ ยังไม่เชื่อ นะว่ากษัตริย์ วชิราลงกรณ์เนี่ยไม่มีอำนาจแต่ว่า ก็ดูสิคือคือเขาต้องการที่จะอยู่เยอรมัน
อืม
คือคนที่จะคนที่ต้องการจะมีอำนาจภายในประเทศไทยเนี่ยเขาจะไม่เล็งไปที่การ สร้างวังที่เยอรมันแล้วก็อยู่ที่เยอรมันให้นานที่สุดเขาไม่ทำอย่างนั้นหรอก
อืม
เขาอยากจะอยู่ไทยเพื่อจะกำกับทุกอย่างแต่นี่ไม่ใช่ ก็คืออย่างที่ผมเคยเขียนไว้ก็คือว่านะ คือกษัตริย์คนใหม่เนี่ยเขาต้องการตำแหน่งเขาต้องการมงกุฎแต่เขาไม่ต้องการที่จะรับผิดชอบนะในการเป็นประมุขแม้แต่นิดเดียวแล้วเขาเขาไม่แคร์ด้วย
อืม
คือ คืออันนี้อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ชัดเจนดูจากพฤติกรรมเกี่ยวกับผู้หญิง พฤติกรรมเกี่ยวกับการแต่งกาย ทุกอย่างเนี่ยมันมันมันเป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็
อืม
คือประเด็นสำหรับทหารก็คือทหารเนี่ยปวดหัวเรื่องนี้ เพราะว่าทหารก็เข้าใจนะว่าจริงๆแล้วถ้าถ้าจะสร้างวชิราลงกรณ์ขึ้นมาเป็นเหมือนพระเจ้านะอย่างที่เคยทำ กับภูมิพลเนี่ยมันมันมันต้องมีอะไรที่แบบ มีความชอบธรรมบ้าง
อืม
แต่ว่าเมื่อข่าวมันออกมาเรื่อยๆเนี่ย ทหารก็หนักใจนี่ก็อยู่เบื้องหลังการที่พยายามจะแบนนะการแชร์โพสต์ของอาจารย์ปวีณอาจารย์สมศักดิ์หรือว่า มาเกรเกอร์มาร์แชลนะครับ
อืม
เพราะว่าเขากลัวว่ามันมันจะทำลายความชอบธรรมของกษัตริย์คนนี้ครับ
อืมครับอาจารย์คิดอย่างไรกับการที่รัชกาลที่สิบมี มีบ้านหรือมีพระราชวังอยู่ที่เยอรมันนะอาจารย์อันนี้เป็นคือบางคนก็บอกว่านี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะได้ทรงพักผ่อนอีกส่วนหนึ่งก็เพื่อที่จะได้ลงทรงรักษาพระวรกายอะไรเงี้ยอาจารย์ มันมันอาจารย์มองว่ามีความจำเป็นอะไรแค่ไหนอย่างไรหรือหรือมองมองเรื่องนี้อย่างไรเพราะว่าประชาชนคนไทยเองมีมีคำถามเยอะนะฮะว่าไอ้การการที่จะดูแลใส่ใจต่อปัญหาของประชาชนเนี่ยก็ควรจะประทับอยู่ในประเทศนะฮะอาจจะเดินทางออกต่างประเทศบ้างเป็นครั้งคราวแต่ก็ไม่ควรที่จะไปบ่อยขนาดนี้อะไรเงี้ย อาจารย์มองมองเรื่องนี้อย่างไรนะฮะ
ก็ถูกนะมันบ่งบอกว่าเขาไม่สนใจ ปัญหาบ้านเมืองไม่สนใจสังคมไม่สนใจความเป็นอยู่ของประชาชน
อืม
คือคือถ้าพูดว่าเออต้องต้องมีวางเพื่อเพื่อให้พักผ่อนนะผมก็ผมก็สงสัยนะไอ้คนที่ไม่เคยทำงานเนี่ยทำไมต้องพักผ่อนด้วยนะก็พักผ่อนอยู่แล้วตลอดเวลานะ
อืม
แล้ว แล้วทำไมพักผ่อนที่หัวหินไม่ได้นะ
อืม
คือคือผมเชื่อว่าเขาอยากอยู่เยอรมันเพราะว่าเขาอยากจะอยากจะทำอะไรโดยที่นะ สื่อไทยไม่สามารถจะจะจะมองเข้าไปได้อะไรทำนองนั้นแล้วเขาเขาก็มองว่าเขามีอิสระมากกว่าเมื่อเขาอยู่ต่างประเทศเพราะว่าเพราะว่าสิ่งที่เขาสนใจมากที่สุดก็คือคือตัวเขาเอง
ถึงอยู่ในต่างประเทศสื่อต่างประเทศก็จับตาดู กษัตริย์พระองค์นี้ของไทยค่อนข้างจะใกล้ชิดเหมือนกันนะฮะแล้วอย่างล่าสุดที่ที่ในเยอรมันนะฮะก็มีการ มีการนำเอาเรื่องราวของกษัตริย์ของไทยเนี่ยไปพูด จากเรื่องของการแต่งแต่งกายของพระองค์นะอาจารย์ อาจารย์ดูดูการแต่งกายของพระองค์แล้วเนี่ยโดยเฉพาะภาพที่ออกมาช่วงที่ไปประทับอยู่ที่เยอรมันเนี่ยอาจารย์อาจารย์รู้สึกอย่างไรครับ
คือ ถ้าสื่อต่างประเทศสนใจเรื่องนี้เนี่ยมันมันก็ สนใจในจำนวนจำกัดนะเพราะว่าประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่มีความสำคัญนะบ้างแต่ไม่มากเท่าสหรัฐอเมริกาหรือประเทศอื่น
อืม อืม
แล้วอีกอย่างนึงคือสื่อต่างประเทศออกข่าวเนี่ยทางนะ รัฐบาลเนี่ยสามารถจะสามารถจะเซ็นเซอร์ได้ง่ายขึ้น
อืม
นะ แต่ว่าคือเรื่องของการแต่งกายของเขาเนี่ยคือเขาจะทำอะไรผิดเพี้ยนยังไงเนี่ย ถ้าเขาไม่ใช่ประมุขเนี่ยก็เป็นเรื่องของเขา
อืม
นะแต่ทีนี้เขาเป็นประมุข แล้วครับประเด็นที่ผมสนใจคือเขาเอาเงินของพวกเราเนี่ยล่ะเงินของประชาชนเงินของพลเมืองเนี่ย ไปเสพสุขไปสร้างวางไปไปนู่นไปนี่นะอันนั้นคือประเด็น นะถ้าเขาอยากจะมีเสรีภาพจริงๆนะเขาควรจะลาออกจากตำแหน่งแล้วก็เป็นพลเมืองธรรมดาแล้วก็อยู่เงียบๆที่ที่ เยอรมันแล้วก็ไปทำอะไรเพี้ยนๆของเขาก็ไปทำนะอันนั้นคือความเห็นผมครับ
อืม มันในความรู้สึกของคนไทยเองก็ ก็คงจะแน่นอนสร้างความผิดหวังสำหรับคนที่ ศรัทธาหรือมีความรักมีมีอะไรดูเหมือนว่ามันเป็นเรื่องที่ ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมฮะ
พฤติกรรมของเขาเนี่ย จริงๆแล้วสร้างวิกฤตให้กับสถาบันกษัตริย์
อืม
เพราะว่าสถาบันกษัตริย์เนี่ยจะต้องอาศัยการสร้างความชอบธรรม
ใช่ครับ
การโปรโมทการอะไรเนี่ยอย่างที่เคยมีการโปรโมทกษัตริย์ภูมิพลเกินเหตุ
อืม
แต่ว่า พฤติกรรมของวชิราลงกรณ์เนี่ยคือใครที่อยากจะโปรโมทหรือครับสมมติว่าสมมติว่ามีมีการมีการจ้าง บริษัทโฆษณามาเพื่อเพื่อจะโปรโมทเขาเนี่ยคงปวดหัวแน่นอนนะเพราะว่าไม่รู้จะเอาอะไรดีๆมามามาเน้นนะเพราะมันไม่มีอะไรดีๆเลย
อืม อืม อืม
นะไม่มีไม่มีเศษเสี้ยวของ สิ่งที่น่าชื่นชมเลยนะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า อันนี้ก็สร้างความปวดหัวให้คนที่อยากจะอยากจะ ใช้กษัตริย์อย่างพวกทหารหรือข้าราชการชั้นสูง เขาก็จะ ในแง่หนึ่งเขาก็อาจจะพึงพอใจที่ที่กษัตริย์ไปอยู่ต่างประเทศ นะเพราะว่าถ้าไม่อยู่นี่ก็จะจะลดปัญหา
อืม
นะให้ให้ให้อยู่แค่ในตำแหน่ง แต่ว่าไม่ให้เห็นเนี่ยคงจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับสำหรับ ฝ่ายทหารนะครับ
อืมคือเชื่อว่าประชาชนส่วนใหญ่แหละผมผมไม่ไม่ไม่ทราบแต่ว่าน่าจะจะเรียกว่า น่าจะส่วนใหญ่ก็คำว่าส่วนใหญ่ก็คืออาจจะร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำนะว่า คงคงไม่สบายใจกับภาพที่ทรงวางตัวอย่างนั้นนะฮะแล้วก็แต่งกายอย่างนั้นทีนี้ถ้าจะต้องมีการ ขอร้องหรือมีการบอกว่าขอให้ทรงปรับตัวให้ เหมาะสมกับสถานะของประมุขในเชิงของการเป็นสถาบันซึ่งเป็นศูนย์รวม ความรักความศรัทธาของประชาชนเนี่ย จะ คิดว่าจะจะทำได้ไหมอาจารย์ฮะ
ผมคิดว่าคนนี้เขาไม่เปลี่ยนนิสัยใจคอคือเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็ก
อืม
ตั้งแต่เรียนที่อังกฤษตอนเด็กๆตั้งแต่อะไรแล้วไม่เคยเปลี่ยน
ครับ อืม
คือเอาแต่ใจตัวเองนะพร้อมจะใช้ความโหดร้ายเพื่อจะเอาใจตัวเอง หรือว่าแล้วก็ไม่สนใจว่าคนอื่นคิดยังไง
อืม
นะฉะนั้นสิ่งที่เราพวกเราควรจะเรียกร้องก็คือให้ยกเลิกสถาบันกษัตริย์ไปเลย
อืม
ซึ่งนอกจากจะจะ ประหยัดงบประมาณแล้วนอกจากจะ ทำให้ประเทศไทยดูดีขึ้นเพราะว่า ไม่มีประมุขที่ทำตัวแบบนี้แล้วจะช่วยไม่ให้ทหารเนี่ยใช้สถาบันกษัตริย์เพื่อการแทรกแซงการเมืองอีกด้วยนะฉะนั้นถ้าจะเรียกร้องก็ควรจะเรียกร้องให้ประเทศไทยเป็นสาธารณรัฐครับ
อืมมุมของในมุมของบางคนนะก็จะมองว่าก็คนคนที่ยังคงมีความรักมีความศรัทธาเนี่ยก็บอกว่านี่เป็น นี่เป็นเรื่องส่วนพระองค์อ่ะมันไม่น่าจะเป็นประเด็นที่ต้องมาพูดถึงหรือ วิพากษ์วิจารณ์ท่านจะแต่งตัวอย่างไรท่านจะเดินอย่างไรท่านจะใช้ชีวิตอย่างไร ก็ก็เป็นเรื่องส่วนตัว
คือในแง่หนึ่งผมก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับการที่มีลายสักหรืออะไรแบบนั้น
ฮะ
แต่ว่า มันมันมีเส้นแบ่งบางอย่างคือว่าคนนี้เนี่ยเป็นประมุข ซึ่ง ประมุขเนี่ยควรจะเป็นคล้ายๆเป็นสัญลักษณ์ของประเทศ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวร้อยเปอร์เซ็นต์และอีกอย่างหนึ่งเขา เขาใช้ชีวิตเขาบนพื้นฐาน การใช้เงิน หรือทรัพยากรที่พลเมืองไทยสร้างขึ้นมา
อืม
ฉะนั้นมันมันเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ได้
อืม
นะ ฉะนั้นฉะนั้นตรงนี้มันมันมันมีสองเรื่องนะแล้วมันมันเราก็ต้องตัดสินใจว่าเส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหนนะครับ
อืมถึงแม้ว่าจะพยายามจะปิดสื่อปิดภาพปิดข้อความปิดเรื่องราวเหล่านี้แต่ว่า ก็คงไม่น่าจะปิดปิดหมดปิดได้ปิดได้สมบูรณ์ใช่ไหมอาจารย์เพราะว่ายังไงคนไทยเองก็ก็สามารถรับรู้รับทราบเพราะว่าภาพต่างๆเหล่านี้คนไทยก็ก็มีกันอยู่เพียงแต่ว่าจะจะเปิดเผยหรือไม่หรือจะพูดหรือไม่เท่านั้นเองอันนี้ก็คงไม่น่าจะส่งผลต่อการปิดกั้นข้อมูลข่าวสารของรัฐบาลต่อต่อพระจริยวัตรของพระองค์ที่ทำในต่างประเทศนะฮะ ครับ
ใช่ครับอันนี้เป็นเรื่องตลกนะคือเขาพยยิ่งพยายามปิดเนี่ยคนก็ยิ่งสนใจ
อืม อืม ครับ
<laughs> แล้วอย่างที่คุณจอมว่าคนใครๆเขาก็รู้อ่ะ
อืม อืม
นะ
ครับครับอาจารย์ในในสถาบันพระมหากษัตริย์ของประเทศอื่นๆเนี่ย เคยมีไหมฮะที่ที่ วางตัวหรือวางพระองค์ในลักษณะที่แบบ <laughs> อย่างเนี้ยฮะครับ
คือคือมีเรื่องอื้อฉาวในทุกราชวงศ์นะครับอย่างเช่นของสเปน
อ่าครับ
นะก็มีเรื่องอื้อฉาวเรื่องคอร์รัปชัน
อืม
เรื่องการไปล่าสัตว์
อืม
นะทั้งๆที่แบบพยายามสร้าง นะ ชื่อว่าเป็นคนที่รักธรรมชาติปกป้องธรรมชาติ
อืม
ในในสเปนเนี่ยกระแสสาธารณรัฐก็เพิ่มขึ้น
อืม
ในเรื่อง ในในที่อังกฤษ นะเจ้าชายชาลส์ก็มีเรื่องอื้อฉาวคือพยายามจะจะแทรกแซงการเมืองในการเขียนจดหมายถึงนะรัฐมนตรีต่างๆตลอดเวลา
อืม อืม
นะจนสร้างความรำคาญ
อืม
แล้วก็หลายคนตั้งคำถามว่านี่เป็นการวางตัวที่ถูกต้องหรือไม่
อืม
นะแต่ว่า คนก็มองว่าเป็นเรื่องว่าเจ้าชายชาลส์เนี่ยเป็นเป็นเป็นตัวตลกมากกว่านะ
อืม
แล้วก็มักจะคุยกันว่าเออสงสัยไม่ได้เป็นกษัตริย์มั้งเพราะว่าแม่ก็จะอยู่นานอะไรเงี้ย
อืม
หรือว่า กษัตริย์ที่สแกนดิเนเวียก็มีกรณีที่ที่มีเรื่องอื้อฉาวเช่นกันนะ
อืม
ฉะนั้นมัน ในแง่หนึ่งมันมันไม่ใช่เรื่องแปลก
อืม
แล้วผมก็มองว่า คนที่เติบโตในราชวงศ์เนี่ยเป็นคนที่ มีปัญหาคือคือสภาพแวดล้อม
อืม
ทำให้เขามีปัญหาเพราะว่ามีแต่คนแบบเชิดชูว่าเป็นคนพิเศษ
อืม
เกิดมาคือไม่ได้ไม่จำเป็นจะต้องดู ฝีมือจริงๆหรือว่าความสามารถจริงมีแต่คนเชิดชูชมอยู่ตลอดเวลาจน
อืม
หลงตัวเองนะฮะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า
อืม
เกือบทุกราชวงศ์ทั่วโลกเนี่ยเป็นเป็นเป็นครอบครัวที่ ที่ มีความบกพร่อง
อืม
นะ อาจจะเกลียดกันอาจจะทำตัวไม่ถูกต้องอะไรทำนองนี้ตลอดเวลานะครับ
อืมครับ ในส่วนของพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่ของไทยเนี่ยห้าเดือนที่ ขึ้นทรงราชย์เนี่ยอาจารย์เห็นอะไรที่เป็นผลงานหรือว่าเห็นอะไรที่มีความหวังอะไรไหมครับ
ไม่มีครับ
อืม <laughs> ครับ ครับ ครับก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นเรื่องของการซื้อเครื่องบินพระที่นั่งใหม่ใช่ไหมฮะสามพันแปดร้อยล้านอันนั้นอาจารย์คิดอย่างไรครับ
ก็เป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณอีกอ่ะทำไมไม่นั่งเครื่องบินไปกับคนอื่น
อืม อืม
นะ
ครับ
คือคือคือมันมันมันไม่มีวันจบไอ้เรื่องอย่างเงี้ยคือ
อืม
คือ ในขณะที่ประชาชนธรรมดาเนี่ยไม่สามารถนั่งรถไฟความเร็วสูงจาก กรุงเทพไปเชียงใหม่เพื่อ เพื่อเพื่อความสะดวกในการเดินทางหรือว่าการลด นะ อุณหภูมิโลกลดคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเราไป <coughs> เสียเงินให้ให้คนคนหนึ่งนะ เดินทางไปแล้วถ้าคือคนเดียวเนี่ยเดินทางเนี่ยใช้เครื่องบินหนึ่งลำอย่างเงี้ยมันมันไม่สมเหตุสมผลนะฮะ
อนาคตของสถาบันพระมหากษัตริย์ถ้าหากว่ายังคงเห็นภาพของกษัตริย์ไทยเป็นแบบนี้ก็เป็นอะไรที่น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะอาจารย์
ผมไม่เป็นห่วงนะครับผมอยากให้มันสิ้น <laughs> สิ้นสุดไป
ครับ
สถาบัน
อืม
แต่ผมไม่เคยมีความหวังอ่ะแต่ว่า
อืม
คือเราต้องระวังนิดนึงก็คือว่า ไม่ว่าจะมีภาพแย่แค่ไหนเนี่ย
อืม
สถาบันกษัตริย์เนี่ยจะไม่สิ้นสุดไปเอง เพราะว่า
อืม
คนที่ได้ประโยชน์จากสถาบันกษัตริย์เนี่ยจะคอยพยุงอยู่ตลอดเวลาฝ่ายทหารฝ่ายข้าราชการชั้นสูงนักการเมืองนายทุนเนี่ยจะคอยพยุงอยู่ตลอดเวลาจะช่วยปิด
อืม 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 ครับ
ปิดตาถึงความเลวร้ายหรือว่าความไม่เหมาะสม
อืม
ฉะนั้นเนี่ยมัน มันไม่ล้มไปเองนะครับก็คือมันมันจะต้องเป็นข้อเรียกร้องมันต้องเป็นกระแสในสังคม
อืม ครับ
ซึ่งโอเคล่ะ นะเรามีกฎหมายหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
นะทำให้คน กลัวที่จะสร้างกระแสนี้นะแต่ว่าในที่สุดเนี่ย เราจะต้องสร้างกระแส เพื่อนะ ให้ให้มีการ ปลด
อืม
กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองออกไปยกเลิกออกไปเลยไม่ใช่ไม่ใช่มาปฏิรูปแล้วก็ต้องมีการสร้างกระแสให้ประเทศไทยเป็นสาธารณรัฐครับแล้วก็เป็นประชาธิปไตยด้วย
อืม อืมครับแต่ว่าคนที่สนับสนุนเนี่ยเขาจะ เขาจะทนได้เหรอฮะกับ กับภาพกับเรื่องราวที่ออกมาแล้วทำให้รู้สึกว่าโหภาพของประเทศไทยมันดู มันดูเสียไปด้วยเนี่ยนะฮะอันนี้เขายังคงสนับสนุนอยู่ต่อไปหรือหรือยังคงศรัทธาอยู่ต่อไปได้อย่างไรฮะถ้าถ้าหากว่ามีมีมีเรื่องราวแบบเนี้ยออกมา
ก็เดายากนะแต่ว่าผมคิดว่า
อืม
บางคนเนี่ยจะสนับสนุนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
เพราะว่ากลัว
อืม
นะไม่อยากคิดว่าประเทศไทยจะเป็นสาธารณรัฐและจะเป็นยังไงอีกส่วนหนึ่งอาจจะบอกว่า
อืม
พอแล้ว
อืม
ให้เป็นสาธารณรัฐ
อืม
อีกส่วนหนึ่งอาจจะมองว่าควรจะเปลี่ยนตัว บุคคลที่เป็นกษัตริย์ แต่การเปลี่ยนตัวบุคคลที่เป็นกษัตริย์เป็นเรื่องยากมากนะเพราะว่ามันมันเท่ากับยอมรับว่าคนที่เป็นกษัตริย์นี้ไม่ไม่เหมาะสม
อืม อืม
ซึ่งการจะบอกว่า เทวดาเนี่ยไม่เหมาะสมเนี่ยมันพูดยากนะ
อืมอืมครับแต่สำหรับประชาชนที่มีความรักมีความศรัทธาอยู่เนี่ยอันนี้ก็ก็คงทำใจยากเหมือนกันนะเพราะว่าเพราะว่า
ใช่
จะจะทำอะไรก็ไม่ได้นะครับ